บทที่สี่ เสียงเพรียกจากปิตุภูมิ แม่ยังไม่กลับบ้าน พระจันทร์สีนวลดวงกลมซ่อนตัวอยู่หลังเมฆขาว ลมยามค่ำพัดเอื่อยหอบกลิ่นดอกราตรีหน้าบ้าน ฟุ้งกระจายไปถึงถนนใหญ่ ต่อโยนเป้แอบไว้หลังกอเข็มเหมือนที่เคยทำจนกลายเป็นกิจวัตร แล้วนั่งลงที่บันไดหน้าบ้าน ร่างผอมคู้งอเหมือนคนอมทุกข์ ขายาวเก้งก้างเกินเด็กแปดขวบชันเข่าถึงหู หลังจากที่พ่อจากไปยังดินแดนไกลโพ้น แม่ต้องทำงานหนักแสนสาหัสเพื่อรักษาบ้านและรถที่พ่อรัก ต่อรู้ว่าแม่เหนื่อย หงุดหงิดและท้อแท้ ถ้าไม่ใช่เพราะตอนนั้นกำลังท้องน้องแตน แม่คงฆ่าตัวตายตามพ่อไปแล้ว ต่อเข้าใจแม่เสมอ และคอยอยู่ให้กำลังใจแม่ตลอดมา แม้แม่จะไม่เคยรู้ก็ตาม ความเป็นผู้ใหญ่เกินวัย เห็นได้จากแววตาคู่ดำแห้งแล้งที่ชอบหรี่มองดูสิ่งรอบๆตัว ชายชราเกือบแปดสิบเดินผ่านหน้าบ้านไอ้หนูน้อยยังไม่ไปอีกเหรอ ดูจะเป็นคำทักทายมากกว่าคำถาม ร่างคุ้มงอย่องแย่งไปช้าๆโดยไม่รอคำตอบ เสียงไม้เท้ากระแทกพื้นซีเมนต์ดังกึกกึก ต่อเงยหน้าดูดวงจันทร์ครั้นจะต่อแย่ คนที่ทักทายต่อส่วนใหญ่เป็นคนแก่ บางคนก็หลงหลงลืมลืมถามแล้วก็ถามอีกจนน่ารำคาญ คงอีกร่วมชั่วโมงแม่จึงจะกลับที่จริงจะเข้าบ้านเลยตอนนี้ก็ได้ แต่จะมีประโยชน์อะไรถ้าแม่ไม่อยู่ บ้านที่เงียบเหงาไม่มีพ่อ ไม่มีน้องแตน ก็เท่ากับไม่มีอะไรเลย ต่อลุกขึ้นยืน เท้าแกว่งเตะโคนต้นการะเวกเล่น แม่เคยว่าบ่อยๆเดี๋ยวรากมันจะคลอน แต่ไม่เห็นตายอย่างว่าสักที มีอะไรบางอย่างกระตุ้นความรู้สึกคล้ายๆกับเสียงสะท้อนในอุโมงค์ลึก ได้ยินเพียงแผ่วๆจับใจความไม่ได้ แต่เด็กน้อยเข้าใจความต้องการของมัน มันต้องการให้ต่อไปหา เพื่อดูดกลืนความกระหาย แม้จะรู้ว่าอันตราย ต่อก็ยังเดินออกไปยังถนนใหญ่ ข้ามเนินเล็กๆที่มีหญ้าแห้งแข็งกระด้างสีน้ำตาลปกคลุม ไม่ต่างจากผมรกรุงรังบนหัวเท่าใดนัก นกกลางคืนร้องดังแสกแสก เหนือท้องฟ้าสีเทาหม่น ต่อคุ้นเคยกับพื้นที่แถวนี้แทบทุกตารางนิ้ว เพราะทุกคืน เขาจะตระเวนท่องเที่ยวจับหนูนา แมงป่อง หรือเก็บลูกไม้แปลกๆที่ไม่เคยเห็น คล้ายจะมีอะไรสีขาวพุ่งเข้าไปในพุ่มไม้เตี้ยไกลลิบๆกระต่ายแน่เลย ต่อรีบวิ่งตือไป พอเข้าไปใกล้ก็เห็นกระต่ายตัวเท่าแมวใหญ่ กระโจนออกมาจากพุ่มไม้ตรงขึ้นไปบนเนินอย่างรวดเร็ว ขาหลังทรงพลังดีดพาร่างที่เต็มไปด้วยมัดกล้าม และคลุมด้วยขนละเอียดขาวแซมน้ำตาลให้เคลื่อนไปในทุ่งหญ้าอย่างผู้ชำนาญไพร หนูนาตัวน้อยโผล่จากรู มันยกสองขาหน้านั่งตรงพลางทำจมูกฟุดฟิตอย่างระแวดระวัง แต่กลับไม่ทันสังเกตเงาดำบนท้องฟ้า นกเขาแมวตาโตพุ่งร่างลงต่ำ กรงเล็บคมกริบกางอ้าออก เสียงผึบผับเมื่อมันตีปีกอย่างแรงดึงร่างกลับขึ้นบนท้องฟ้าโดยมีหนูนาไส้ทะลักติดกรงเล็บไปด้วย เล็บคมเจาะผนังหน้าท้องจนเลือดพุ่งกระฉูด ต่อหัวเราะด้วยความสนุกสนานกับภาพที่เห็น เสียงมันเรียกอีกแล้ว ดังขึ้นกว่าเดิม พร้อมแรงดึงดูดที่มีพลังอย่างประหลาด มันคอยจ้องลากสองขาของต่อให้เฉไฉเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่รู้ตัว ประหนึ่งแมงมุมร้ายที่เฝ้าถักทอสายใหญ่ ขยายวงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น และเฝ้ารอด้วยความกระหาย ต่อคอยบอกตัวเองให้ระวัง พ้นไปจากเนิน มันรอคอยอยู่ที่นั่น ในบึงใหญ่ที่มีต้นกกขึ้นเป็นแนว ก้ามปูใหญ่แผ่ร่มจนดูมืดครึ้มทั้งวันและคืน พ่อบอกว่า บึงแห่งนี้มีอยู่ก่อนพ่อเกิดเสียอีก มันชอบกินเด็ก พ่อเตือนต่อไม่ให้เข้าไปใกล้ คนแถวนี้ไม่มีใครอยากเดินผ่าน ทุกคนเกลียดมัน มันเป็นบึงอาถรรพ์ ทุกปีจะต้องมีเด็กสังเวยชีวิตให้กับปีศาจในบึง พ่อเรียกมันว่าผีพรายตัวเขียว แม่ยังไม่กลับ น้องแต่นั่งรอแม่จนหลับอยู่บนเก้าอี้โซฟาที่สำนักงาน แม่กำลังเก็บแบบแปลนที่วาด อีกสักครู่คงอุ้มน้องแตนขึ้นรถกลับบ้าน ต่อรู้สึกเหงา หาเพื่อนเล่นไม่ได้ เด็กรุ่นเดียวกันกับเขาตอนนี้ก็เข้าบ้านหมดแล้ว บางคนคงเล่นเกมคอมพิวเตอร์ ทำการบ้าน หรือกินอาหารเย็นร่วมกับครอบครัวแต่ก่อนตอนที่พ่อยังอยู่ ตอนเย็นพ่อจะแวะไปรับต่อที่โรงเรียน และพากันกลับถึงบ้านก่อนแม่ บางทีพ่อพาต่อไปเตะฟุตบอล วิ่งไล่กวดสัตว์เล็กๆ จำพวกกิ้งก่า แย้พังพร เด็กน้อยคิดอะไรเพลินจนเดินข้ามพ้นเนิน ทางเริ่มขรุขระและชันลง ผิวดินบางแห่งมีรอยน้ำเซาะเป็นร่อง ถ้าเดินไม่ระวังอาจกลิ้งโคโร่ลงไป งูน้ำตัวดำปลาบเป็นมันหลบอยู่ในซอกมืดที่แสงจันทร์ส่องไม่ถึง ในปากมีอึ่งอ่างตัวใหญ่โผล่แต่สองขาหลังดิ้นกระเดว งูดำพยายามกลืนอึ่งอ่างทีละนิด มีเสียงอ๊อกอ๊อกอบอบ หลุดออกมาเป็นระยะ ใต้ต้นก้ามปูใหญ่เป็นที่ว่างโล่งเตียน หญ้าและไม้เล็กไม่อาจขึ้นได้เพราะครึ้มเกินไป แมงป่องช้างตัวดำมาเมื่อมชอบออกหาเหยื่อกลางแสงจันทร์ ดินแฉะด้วยใบก้ามปูเปื่อยๆสุมพเดินเหมาะกับการหลบซ่อนและแพร่พันธุ์ ต่อเคลื่อนไหวอย่างชำนาญไปตามทางเดินแคบๆบางครั้งก้มตัวลงหมอบจนจมูกแทบแตะพื้น สายตาจ้องดูแมงป่องสองตัวสู้กันห่างจมูกไม่ถึงสองคืบด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาหัวเราะฟันขาว แมงป่องตัวเล็กถูกดันถอยร่นเกือบถึงริมฝีปาก หางชูกระดกขึ้นลงเห็นเหล็กในดำสนิท ต่อใช้ปากเป่าหางมันเล่น เด็กน้อยเรียนรู้ได้เร็วมากตั้งแต่พ่อจากไป และเขาได้ตระเวนไปไหนมาไหนโดยลำพัง ไม่มีเสียงระวังนะลูก อย่าเข้าไปตรงนั้น ระวังหนามหรืออื่นๆให้รำคาญใจ บางครั้งการที่พ่อแม่คอยปกป้องลูกจนเกินไป อาจกลายเป็นเครื่องกีดขวางการเรียนรู้และสัญชาตญาณปกป้องตนเองตามธรรมชาติ เด็กๆไม่มีโอกาสลองผิดลองถูก มีเสียงเรียกแต่ไกล มาหาพ่อเร็วลูก เสียงนั้นเย็นยะเยือกจับใจมาอยู่กับพ่อเถอะ ต่อแนบหูลงกับพื้น ไม่สนใจแมงป่องสองตัวตรงหน้า พ่อเรียกต่อเหรอ เด็กน้อยตะโกนอย่างไม่แน่ใจ มีเสียงงึมงำจับใจความไม่ได้ดังมาจากบึงใหญ่ บึงที่พ่อจากไป เดี๋ยวแม่ก็กลับแล้ว ต่อน่าจะกลับไปหาแม่ แต่เสียงเรียกกลับมีอานุภาพประหลาด มันทำให้ต่อคิดถึงและสงสารพ่อ แม่ยังมีน้องแตนเป็นเพื่อนแต่พ่อต้องอยู่คนเดียวในบึงเย็นเฉียบ บางครั้งต่อก็อยากอยู่เป็นเพื่อนพ่อ ต่อยังคงเดินไปตามทางเล็กๆมุ่งตรงไปสู่บึงใหญ่โดยไม่รู้ตัว สองข้างทางรกครึ้มด้วยเถาวัลย์และไม้พุ่มขนาดกลาง กกและเฟิร์นน้ำประปรายบอกให้รู้ว่า เขาได้ก้าวเข้ามาสู่อาณาเขตของบึงโบราณอีกครั้ง ระวังนะลูกอย่าเข้ามาเที่ยวแถวนี้คนเดียว มันชอบกินเด็ก ต่อจำคำสอนของพ่อขึ้นใจ คำว่ากินเด็กดูจะขลังและลึกลับเป็นพิเศษสำหรับเด็ก วัยอยากรู้อยากเห็นเช่นนี้ ถ้าพ่ออธิบายต่อด้วยคำพูดง่ายๆ ตรงไปตรงมาเช่นว่า เด็กจมน้ำตายบ่อย มันคงทำให้ต่อเข้าใจได้ง่ายและเลิกสนใจบึงน้ำแห่งนี้ คำว่ากินเด็กของพ่อ แทนที่จะสร้างความรู้สึกกลัว มันกลับทำให้ต่อจินตนาการไปถึง สัตว์ประหลาดหรือพรายน้ำในการ์ตูน คอยเอื้อมมือขึ้นมา กระตุกขาเด็กให้ตกไปจากเรือ สมัยที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ มีบางครั้งพ่อพาต่อมาส่งบ้านแล้วต้องออกไปธุระที่อื่น ต่อมักจะแอบหนีมานั่งซุ่มเงียบอยู่ริมบึง คอยดูสัตว์ประหลาดไดโนเสาร์หรือผีน้ำตัวเขียวที่อาจโผล่ขึ้นมาตอนตะวันโผล่เพล แต่ที่ได้เห็นก็มีเพียงชายแก่นั่งตกปลาหรือลงเรือพายเล็กๆที่เทียบอยู่ริมบึงออกไปวางตาข่ายเป็นครั้งคราว แม้กระนั้น ต่อก็ยังเชื่อว่า ต้องมีปีศาจอยู่อย่างที่พ่อบอก หรือบางที มันอาจกลัวคน ต่อมาถึงริมบึงอย่างไม่รู้ตัว เท้าสัมผัสน้ำเย็นเฉียบ พระจันทร์ดวงกลมสะท้อนบนผิวน้ำนิ่งและใสราวกระจก ไม่อาจบอกได้ว่ามันลึกสักเท่าใด ด้วยว่าพื้นน้ำลึกหายจนกลายเป็นสีดำ พลังดึงดูดลึกลับแรงขึ้นเป็นลำดับ มันกระตุ้นความรู้สึกให้อยากโผกายลงไปในห้วงน้ำ ให้มันห่อหุ้มร่างกายด้วยความเร้นลับไร้ขอบเขต ให้มันกระซิบที่ข้างหูว่า มันได้กลืนกินชีวิตผู้คนไปแล้วเท่าไหร่ ดูดซับวิญญาณที่น่าสงสาร ไว้มากน้อยเพียงไร ต่ออยากฟังนิทานแห่งชีวิตของผู้คน ที่นอนซีดอยู่ใต้ผืนน้ำทุกคน รวมทั้งพ่อด้วย ต่อ ต่อ เสียงพ่อดังแผ่วโหย มีฟองอากาศผุดพรายไม่ห่างออกไป น้ำเริ่มกระเพื่อมเป็นวงเล็กๆและค่อยแผ่กว้างออกไปเป็นวงกลมไล่กันเป็นชั้น ตรงเข้าหาข้อเท้าของต่อที่จมอยู่ในน้ำ เงาสะท้อนดวงจันทร์บิดเบี้ยวหงิกงอเป็นจังหวะ ต่อไม่รักพ่อแล้วเหรอ คำพูดตัดพ้อ รักครับ ต่อรักพ่อ ต่อทิ้งพ่อไปทำไม เด็กน้อยคอแข็ง ไม่พูดอะไร ต่อเด็กเกินกว่าจะเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง มาอยู่กับพ่อเธอ ฟองน้ำผุดพราวมากขึ้นเรื่อยๆ น้ำเริ่มหมุนเป็นวง มองเห็นจุดเรืองแสงสีขาวนวลเล็กๆตรงกลาง ที่แท้มันคือปากของพ่อที่กำลังอ้าออก ต่อจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดี วันที่พ่อรับต่อจากโรงเรียนแล้วพามาส่งที่บ้าน สั่งให้ต่อนั่งรออยู่ที่ชิงช้าในสนามหญ้า แต่พอพ่อขับรถพ้นไป ต่อก็โยนเป้ซ่อนไว้หลังพุ่มเข็มแดงกอใหญ่ วิ่งตื้อข้ามถนนไปยังเนินที่คุ้นเคย ต่ออยากจับจิ้งหรีดและเลยไปดูปีศาจตัวเขียวในบึง พ่อคงไปทำงานล่วงเวลา ส่วนแม่กว่าจะกลับก็เกือบมืด วันนั้น ต่อไปถึงริมบึงตั้งแต่แดดยังจ้า เด็กน้อยซุ่มเงียบๆดูชายหาปลาพายเรือกลับเข้าฝั่ง เขาผูกเชือกหัวเรือไว้หลวมๆกับเสาไม้ หยิบตาข่ายมาสางและเขย่าในน้ำจนสะอาด ต่อแอบดูจนเขาเดินหายลับไปพร้อมตาข่ายและตะข้องใส่ปลา เด็กน้อยมีแผนในใจ เมื่อแน่ใจว่าปลอดคน ต่อวิ่งไปที่เรือไม้ลำเล็ก ปลดเชือกร่ามเรือปีนขึ้นยืนบนเรือและใช้ไม้ถ่ออย่างที่เคยเห็น เรือหมุนเป็นวง บางครั้งไม้ถ่อติดจมในโคลน แต่ท้ายที่สุดเขาก็พาเรือออกจากฝั่งได้ไกล จนไม้ถ่อไม่ถึงพื้น ต่อเก็บไม้ถ่อและใช้พายแทน เรือเริ่มหมุนเป็นวงอีก บางทีก็ไปซ้าย บางทีก็ไปขวาไม่อาจควบคุมทิศทางได้ ต่อเริ่มรู้สึกกลัว เรือแล่นออกห่างฝั่งมากขึ้นขณะที่ท้องฟ้าเริ่มเป็นสีเทา ความตั้งใจแต่แรกมีเพียงพายเรือออกมากลางน้ำ เอาไม้กระทุ้งหรือกวนน้ำไปมาเพื่อหลอกให้สัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นผิวน้ำ เขาอยากเป็นพระเอกเหมือนในหนังทีวี การบังคับเรือไม่ง่ายอย่างที่เคยเห็นผู้ใหญ่ทำ ท้องฟ้ามืดลงอย่างรวดเร็ว อากาศเย็นโรยตัวพร้อมหมอกบางๆ ต่อตะโกนเรียกพ่อ เผื่อว่าพ่อจะเดินตามหา ขณะเดียวกันก็ใช้ไม้พายจ้วงให้เรือเคลื่อนเข้าฝั่ง แต่เรือกลับหมุนเป็นวงและห่างออกไปเรื่อยๆ ต่อเพิ่งสังเกตเห็นว่า บัดนี้น้ำในเรือเพิ่มระดับถึงแข้งแล้ว ไม่มีอะไรจะตักน้ำออกจากเรือได้ นอกจากใช้มือเล็กๆวิททีละหน่อย พ่อช่วยต่อด้วย เด็กน้อยตะโกนปนสะอื้น สองมือแทบยกไม่ขึ้น ล้าจากการพายเรือเป็นวงและวิทน้ำ น้ำซึมเข้าในเรือจนเกือบถึงเข่า เหลือเพียงคืบกว่าก็ถึงกราบเรือ เด็กน้อยตระหนักถึงอันตราย เขาตะโกนเรียกพ่อสุดเสียง ต่อไม่รักพ่อเหรอ ต่อมาอยู่กับพ่อเถอะ ต่อน้ำตาไหล พ่อตายเพราะช่วยต่อ มาเถอะ ลงมาเถอะ พ่อรออยู่ที่นี่ น้ำหมุนเป็นเกลียวแรงขึ้นและแรงขึ้น ปลายเกลียวหายเข้าไปในปากพ่อ แสงเจิดจ้าขึ้นทุกขณะ มาเร็ว มาเร็ว ไม่ ต่อไม่ไป ต่อจะอยู่กับแม่ ข้อเท้าของต่อเหมือนจะถูกรัดตรึงไว้ด้วยกระแสน้ำ ที่กำลังเปลี่ยนเป็นมือนับร้อยนับพัน มันฉุดกระชากเท้าให้ไหลเลื่อนเข้าหาวังวน ต่อสะบัดเท้าอย่างแรง ไปด้วยกัน จะหนีไปไหน เสียงก้องด้วยความโกรธ ไม่ไป แกไม่ใช่พ่อฉัน พ่อจากไปนานแล้ว แกโกหก ต่อสะบัดหลุดจากพันธนาการ วิ่งกลับขึ้นมาบนเนินที่มีแสงจันทร์สีเหลืองนวลอาบทั่ว พ่อจากต่อไปนานแล้ว มันพยายามหลอกล่อต่อให้ไปกับมัน ต่อจำได้ว่าค่ำวันนั้น ขณะที่เรือกำลังจะจม ต่อได้ยินเสียงพ่อตะโกนอยู่ริมบึง พ่อต่ออยู่นี่ พ่อปรากฏร่างขึ้นทันเวลา ต่อกระโดดลงในน้ำด้วยความดีใจที่เห็นหน้าพ่อ เขาพยายามว่ายน้ำไปหาพ่อ อย่าลูกน้ำลึก ทางไกล ว่ายกลับไปที่เรือก่อน เดี๋ยวจะจมน้ำ พ่อละล้าละลัง ต่อกำลังจะจมจริงๆ สองแขนที่อ่อนล้าปวดแปลบกระทันหัน น้ำเย็นจัดทำให้เส้นเลือดหดตัวจนเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่ทัน แต่คริวจับทันที พ่อช่วยด้วย ภาพสุดท้ายที่ต่อจำได้คือ พ่อกระโดดลงมาในน้ำเพื่อช่วยต่อทั้งที่พ่อเองว่ายน้ำไม่เป็น ทั้งหมดเป็นเพียงอดีตเมื่อสามปีที่แล้ว ไม่มีใครเรียกมันกลับคืนมาได้ ต่อสัญญากับตัวเองว่าจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด แม่กลับมาแล้วจริงๆ ต่อสามารถมองเห็นไฟในบ้านเปิดสว่างได้จากบนเนิน เด็กน้อยวิ่งลงจากเนินด้วยความยินดี เมื่อถึงบ้าน ต่อผ่านประตูเข้าไปได้อย่างง่ายดาย แม่กำลังป้อนข้าวน้องแตน น้องแตนอย่าดื้อนะ อย่าทำให้แม่เดือดร้อน ถ้าน้องแตนดื้อ พี่จะตีน้อง ต่อพูดกับน้องสาว แต่เธอหาได้ยินหรือรับรู้ไม่ ต่อมองดูแม่ที่ผอมโทรมลงทุกวัน ในตาหยาบกร้านและขาดพลังชีวิต สู้ต่อไปเถอะแม่ ต่อจะไม่ไปไหน ต่อจะอยู่เป็นเพื่อนแม่จนกว่าแม่พร้อม แล้วเราค่อยเดินไปหาพ่อด้วยกัน ต่อวิ่งวนรอบๆตัวแม่อย่างร่าเริง เขามีความสุขที่ได้อยู่ข้างๆแม่ แม้ว่าจะไม่มีใครรับรู้การดำรงอยู่ของตนก็ตาม